Throw away the empty heart right now. Never wanna leave this place and right now. See it in a
โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมราชาโจรสลัดทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัพกลุ่มหมวกฟางนะครับ ให้ขึ้นการ์ดทองแบบรวดเร็วมากนะครับผมนะ แต่ว่า วิธีนี้นะครับมีข้อเสียอยู่ก็คือ ใช้หินม่วงเป็นจำนวนมากนะครับผม โอเคครับ ก็ ตัวที่ผมจะมาสอนนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ5ตัวหรือเปล่า 5-6 ตัวนะครับ ก็คือลูฟี่ ซันจิ นามิ ชอปเปอร์ อะไรอีกอะโซโล อุซปนะครับผม ประมาณนั้นเลย แล้วก็ซันจินะ ทีแรกครับเวทีแรกครับผมกดเล่น แล้วก็มาที่ dungeon ตรงนี้ครับผม dungeon รูปนาฬิกาทราย รูปนาฬิกาทรายแบบวะ มันคืออะไรครับ <laughs> ช่างมันเถอะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ เวลาเราตีนะครับ เราก็จะได้พวกนี้มาครับผม พวกโซโลอะไรพวกนี้ครับผม ตามที่มันขึ้นตรงหน้าเลยครับผม สมมุตินะครับ สมมุติว่าผมอยากจะได้ ชอปเปอร์ ไม่เอาดีกว่า ชอปเปอร์แล้วกัน สมมุติว่าผมอยากได้ชอปเปอร์ ผมก็กดตีไปครับ กดตีไปเลย ผมจะไม่ auto นะ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นตัวอื่นที่ไม่ใช่ชอปเปอร์นะครับ ให้กดออกจากเกมไปเลยครับ กดออกไปเลยครับ แล้วก็กดเข้าใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ โอเคครับ แล้วก็มาตีกันใหม่เลยนะครับผมนะ ตีไปครับผม ถ้าไม่ได้ตัวที่เราต้องการนะครับ ให้กดออกแล้วก็เข้าเกมใหม่แล้วก็มาตีใหม่นะครับผม ไม่ใช่ตีให้จบแล้วค่อยเข้ามาใหม่นะ รอไปครับ เนี่ยครับ ชอปเปอร์มาแล้วครับผม ก็ตีไปครับผม เร็วสิ ชักช้า นะครับ ได้ชอปเปอร์มา2ใบนะครับ เพราะว่าเกมมันอัปเดตนะครับผมนะ พอเราได้ชอปเปอร์มาปุ๊บครับผม ทำยังไงต่อ เดี๋ยวผมขอตีก่อนแล้วกันนะ ตีให้มันได้ชอปเปอร์มาแบบรัวๆๆๆๆเลยนะครับผม ตีไป บราวมี่แล้วครับผม ช่างมันครับผม ผมขี้เกียจออกแล้วเข้าใหม่นะ โอเค ซึ่งนะครับเราจะอัพตั้งแต่การ์ดดำไปจนถึงการ์ดเขียว การ์ดฟ้า และก็การ์ดม่วงนะครับ ตีไปเลยครับ โอเคครับ รอตีจบครับ ชอปเปอร์มาอีกแล้วผมมา ที่จริงผมไม่ใช่ท่าไม้ตายนี่จะเร็วกว่าไหม ไม่ใช่ skill จะเร็วกว่าไหมเนี่ย ครับผมขอแค่นี้แล้วกันนะ แล้วก็กดนี่ไปเลยในอุโซ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการอัพการ์ดที่เราต้องการนะครับให้ขึ้นเป็นการ์ดเขียวนะครับผม ซึ่งผมก็อัพไปเรียบร้อยแล้วนะ ผมอัพชอปเปอร์ขึ้นเป็นการ์ดเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็นะครับ ต้องหาสายหมอที่เป็นตัวอื่นมาด้วยนะ แล้วกดที่ชอปเปอร์ผม ที่จริงนะครับ ถ้าเราไม่มีสายหมอตัวอื่นนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปชอปเปอร์แบบนี้นะครับ ซึ่งอย่ากดอัพนะครับผม อย่ากดอัพให้กดที่รูปชอปเปอร์ตรงนี้ กดเข้าไปครับ แล้วนี่ก็จะขึ้นแบบนี้ครับผม กดแบบนี้แล้วก็อัพครับผม เพื่อที่เราจะไม่เปลืองการ์ดชอปเปอร์ในการอัพนะครับผม เพราะว่าการ์ดที่เราใช้ไปอัพพวก หมอบนเรือหมอพวกบ้าบอคอแตกเนี่ยมันจะไอพวกเนี้ยนะครับ มันจะไม่มีการ์ดฟ้านะครับ แต่ชอปเปอร์เราจะมีการ์ดฟ้านะ อัพเป็น ครับผมหลังจากที่อัพชอปเปอร์เป็นการ์ดฟ้าครบทุกใบแล้วนะครับผมหรือการ์ดที่เราต้องการครบทุกใบแล้วนะ แล้วก็ทำการอัพ แบบให้มันขึ้นเป็นการ์ด แบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณ2วันหรือเปล่า2วันหรือไม่ก็ ประมาณ2วันนะครับ ได้แน่นอนครับการ์ดม่วง และชอปเปอร์การ์ดม่วงแน่นอนครับประมาณ2วันครับผม เป็นวิธีที่ง่ายๆและ basic มากนะครับผมครับผมมาสรุปคลิปนี้กันครับ วิธีที่1ครับ เข้าไปใน dungeon ครับ แล้วก็ตีเอาการ์ดที่เราต้องการครับผม วิธีที่2ครับ ไปกวาดล้างครับผม ไปกวาดล้างเอา การ์ดสายที่เราจะใช้อัพอะครับ สายที่เราจะใช้อัพ เช่น ถ้าเกิดว่าเราต้องการอัพชอปเปอร์ที่เป็นสายหมอ แล้วก็ไปกวาดล้างเอาสายหมอมา แล้วก็3ครับผม ทำการอัพให้มันขึ้นเป็น การ์ด เขียว การ์ดฟ้า และการ์ดม่วงไปตามลำดับ ซึ่งการอัพตามลำดับแบบนี้นะครับ มันค่อนข้างจะเปลืองหินม่วงนะครับผม ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ สวัสดีครับอ๋อแล้วก็นะครับ ใครที่อยากให้ cast ตัวอะไรหรือให้ ใช้ตัวอะไรเล่นก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมนะ ก็สวัสดีครับผม